ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบสั่งผัดไทย เป็นคนที่สดใสร่าเริง ขี้เล่น และมีอารมณ์อ่อนไหวง่าย
ค่ะพี่บียังคงอยู่กับเรานะคะ จริงๆวันนี้เนี่ยเรามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องใต้เงาจันทร์จะต้องมาเล่า
ค่ะ
แต่ไหนๆพี่บีมาเองแล้ว เราก็เลยสบาย
ค่ะ โอ้
พี่บีพี่บีเล่าข่าวให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
จัดให้แขกเล่าเลย
อืมเอาเลยค่ะ ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะคะ
เออ
เกี่ยวกับละครใต้เงาจันทร์เนี่ยจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางช่องเนี่ยเขาก็ได้ว่าวางละครใต้เงาจันทร์เนี่ยไว้ต่อจากผู้กองยอดรักทีนี้เพราะว่ามันเกิดจากกระแสเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะเกิดว่าแหมน้องมากกี้เนี่ยเล่นตั้งห้าวันจะเบื่อไปไหมหรืออะไรไปไหมนะคะแต่ว่าพอจริง ๆ แล้วเนี่ยได้มาดูละครใต้เงาจันทร์จริงๆจะเห็นว่าน้องมากกี้เนี่ยสามารถตีบทแตกได้กระจุยซึ่ง character แต่สอง character เนี่ยก็แตกต่างกันไปเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามาดูนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่นะคะเขาก็บอกว่าไม่ใช่แค่ประเด็นนะคะใน
อ่า
character ที่ชัดเจนทันสมัย แล้วก็ถูกใจคนดูของนางเอกพบูนะคะ ซึ่งรับบทโดยนางเอกมากกี้ราศีแต่ในโลกโซเชียลเนี่ยก็ยังมีการตั้งกระทู้แล้วก็เมาส์มอยถึงละครใต้เงาจันทร์นะคะ ก็อีกหลายประเด็นเลยไม่ว่าจะเป็นเกรซกับมากกี้นะคะ ที่เพิ่งโคจรมาจับคู่กันเป็นครั้งแรก แล้วก็ร่วมเฟรมกันทีไรเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเอาคนดูเนี่ยยิ้มตามกันไม่หุบทุกทีนะคะ เวลาคุณโตเนี่ยเขาทำกรุ้มกริ่มใส่พบูนี่นะโอ้เรียกว่าน่ารักเหนือคำบรรยายจริง ๆ ไหนจะมีประเด็นนะคะ เรื่องความสวยเจิดจรัสของมากกี้อุ้ยอันนี้ก็ต้องมอบความดีให้กับคุณแม่นะคะ
คุณแม่เป็นผู้ดูแลว่างี้เออค่ะ
เป็นผู้ดูแล ค่ะเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวความรักของหนึ่งหญิงสองชาย ถึงแม้แต่ตัวมากกี้เองเนี่ยก็ยังเอ่ยปากนะคะว่าเรื่องนี้น้องมากกี้เองเนี่ยสวยขึ้นเรียกว่าโอ้โหเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าผู้ชายเนี่ยดักหน้าดักหลังล้อมหน้าล้อมหลังเยอะไปหมดเลยนะคะ ทั้งนักธุรกิจมาดเนี้ยบเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ นั่นก็คือคุณโตซึ่งสวมบทโดยน้องเกรซนะคะวรินทร์หรือคุณบุรีนะคะ คุณบุรีเนี่ยก็คือน้องเพื่อนซึ่งรับบทโดยเพื่อนคณินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกมากมายไม่แพ้กันซึ่งหลาย ๆ คนก็ถามว่าเนี่ยมีมากหน้าหลายตานะคะมารีมายมามารีมายให้ดูกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้อง ยายไหมนะคะ น้องยายไหมเนี่ยก็จะเป็นเลขาของคุณโต
ค่ะ
ถ้าเราจำกันได้นะ น้องยายไหมเนี่ยเขาเล่นเรื่องข้าบดินทร์
ค่ะ
นะคะเล่นเรื่องข้าบดินทร์คนที่รับบท แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เรียกว่าหายหน้าหายตาไปจากวงการนะคะ เราไม่ได้เห็นมานานเลยนะคะ นั่นก็คือน้องเอกโอรีนะคะ อดีตนายแบบสุดฮอตเลยอ๋อสมัยเดอะเดอะบอยกันเธอกับฉันทันเปล่า
ใช่ไหมใช่ไหม เอกโอรีที่หนูทันสุดฤทธิ์
จำชื่อได้ โอ้นี่เนี่ยน้องเพื่อนนะคะ ก็จะเล่นเป็นคุณบุรีนะคะ
ไม่มีใครกล้าพูดเลย
ซึ่งจะมีสองหนุ่มเนี่ยมาพัวพันตลอดเวลา
ค่ะ
เรื่องนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นถึงความตั้งใจนะคะในการสอดแทรกสาระสำคัญหรือว่าแก่นสารที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวต่างๆ ในซีนต่างๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของความรักแล้วก็ความอบอุ่นความเข้าใจของคนในครอบครัว ซึ่งสอดแทรกอยู่ในหลาย ๆ ซีนของกองละครใต้เงาจันทร์นะคะ โดยเฉพาะกับการที่นางเอกเนี่ยเป็นเด็กบ้านแตกมีปัญหาแล้วก็นำประสบการณ์ตัวเองเนี่ยมาสอนน้อง ซึ่งตัวเองเนี่ยไม่เคยได้รับความรักจากทางบ้านเลยอะไรเงี้ยนะคะจากพ่อจากแม่เพราะพ่อแม่เนี่ยเลิกกัน ก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะที่น้องชายเป็นแบบเนี้ยทานนท์เป็นแบบเนี้ยเพราะอะไรก็จะเป็นพี่สาวซึ่งน่ารักมากคอยดูแลแล้วก็สอนน้องนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่สังคมเนี่ย ในยุคปัจจุบันเนี่ยได้เจอกันเยอะแยะนะคะ ถึงปัญหาถึงเด็กปัจจุบันนี้ไม่มากก็น้อย นี่ไม่ต้องพูดถึงนักแสดงเลยนะคะ ที่สั่งสอนให้ข้อคิดอะไรมากมาย แต่ก็ได้สื่อนะคะ ผ่านการแสดงเพื่อให้คนดูได้ติดตามได้เองว่าควรจะทำอย่างไร เมื่อเราได้เจอปัญหาทั้งหมดเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ได้เป็นการอวยกันเองนะคะเป็นการที่แบบว่าเป็นการสอดแทรกสาระสำคัญของครอบครัวจริงๆ
ค่ะ
อยากให้ดู อยากให้ชมกันทุกคนนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็จะได้ดูว่าลูกเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไร
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ย เราอยู่บ้านใช่ไหมพอลูกออกไปข้างนอกเราก็ไม่รู้แล้วว่าลูกไปทำอะไรที่ไหนยังไง
ค่ะ
ใช
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้ติดตามละครเรื่องนี้รับรองได้เลยค่ะว่าสนุกแล้วก็น่าติดตามยังมีอะไรที่พลิกโผอีกเยอะ
่
ใช่ไหมอ่า
ค่ะ เตรียมตกงานค่ะพวกเรา
ดีมากเลยอ่ะ
เลยเลยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณอ่ะโอ้ยห่างหายไปได้
นั่นน่ะสิคะ อ่านแล้วดูภาพตาม อืม
นะคือมันมันใช่เลยนะคะยังไงก็ติดตามทุกวัน
ค่ะ ทุกวันพุธพฤหัสค่ะทางช่องสามนะคะช่องสามเอช
พุธพฤหัสนะคะ ทางช่องสาม
ดี แล้วก็ช่องสามสิบสาม
ช่องสาม original นะคะแล้วก็สาม่เอช
ใช
ดี ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะอ่า
ค่ะ ปิดท้ายกันด้วยข่าวดีสุดๆไปเลยสำหรับคุณหนูเล็กการดาคุณหนูเล็กการดาคะวันนี้คุณเป็นคนที่ได้รับนาฬิกาเรือนนี้ไปค่ะ
ค่ะ ว้า ว
อยากที่ได้
เห็นไหม
ยินดีด้วย
อยากจะได้พี่บีบอกฉันมานั่งอยู่ตั้งนานเลยไม่ได้จี
แต่ข่าวดียิ่งกว่านั้นก็คือวันพรุ่งนี้แจกอีกหนึ่งเรือนนะคะหน้าตาแบบนี้แค่คนละสีเท่านั้นเองเอ
ค่ะ อ่านะ
อ
สีขาวสีขาว
คะโอเ
นะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรื่องน่าสนใจอีกเพราะว่าเราจะยกเวทีประกวดนางงามมาไว้ตรงนี้เลย
ค อืม
โอ้โหเหรอ
โอ้โห
นางงามทั้งหมดจะมาอยู่ตรงนี้
โอ
นี่อย่างที่เห็น
้ย
โอ้ตกใจ
อ๋อ รูปนี้ชอบมากเป็น
Miss Beauty Doll ค่ะนี่เห็นไหมบอกว่าเฮ้ยจริงๆบางทีมนุษย์ยังอายนะเพราะว่าเธอสวยมากแต่ละคนนะคะตอนนี้เนี่ยเขากำลังประกวดกันอยู่เพราะว่าแต่ละทั่วโลกเนี่ยแต่ละประเทศก็ส่งมาจริงๆนะนะคะแล้ว
แฟนคลับ เออ ใช่ สวยมาก
อ่า
เดี๋ยวเรามาคุยซิว่ารายละเอียดกองประกวดของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างพรุ่งนี้จัดเต็มค่ะ
นะคะ อ่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่บีวันนี้พาอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้มาสร้างสีสันความสนุกสนานให้เรามากมายเลย
ค่ะ
ว่างๆก็เชิญมาอีกนะคะที่นี่ยินดีต้อนรับเลย
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพพวกเรานะคะจากโครงการปั่นเพื่อแม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ